สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยด้วยละกันครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการเล่นแลกกันนะครับผมถ้าเราเจอคู่แข่งที่ครองบอลดีมากๆนะครับ แบบว่าเราแย่งบอลยากมากนะครับผมเราต้องเล่นแบบประมาณไหนนะครับวันนี้จะแนะนำในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะ นิดนึงนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับผมเลี้ยงพอประมาณนะครับผมเลี้ยงบอลเพื่อเปิดช่องนั่นเองนะครับผม เปิดช่องเปิดทางนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆ เริ่มดูทรงเขาก่อนนะครับผมว่าเขาเล่นประมาณไหนนะครับสำหรับคู่แข่งที่เราต้องเจอนะครับ จังหวะนี้ตัดบอลได้ครับออกบอลเร็วจังหวะนี้ไม่แม่นเลยครับ แล้วมาใหม่ครั้งหนึ่ง มากันที่คาเวเลวินโอ้โหต้องซ้อน2นะครับจังหวะนี้ กัมโบดิตครับ ให้มา เมสซี่ยกให้จังหวะนี้เอ็มบัปเป้ชิงต่อได้อยู่แต่โดนจิ้มนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเล่นบอลเป็นนะครับผมสำหรับคนนี้อ่านช่องอ่านอะไรได้นะครับผมแล้วก็ การประกบตัวเขาก็ค่อนข้างไวนี่ผมดูครับนี่เห็นไหม การชิงบอลของเขาเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยจับตัวได้ยากนะครับผมแล้วก็ กว่าที่เราจะได้บอลเนี่ยก็คือคู่แข่งเนี่ยครองบอลไปเยอะแล้วนะครับผม วันนี้ได้ยิงได้ซัดด้วยเลยครับผมแต่ว่า อาจจะไม่มีจังหวะที่ดีมากครับมาออกบอลมาด้านข้างครับฝั่งเรานูโน่เมเดส ก็เราก็ต้องรีบเร่งออกบอลเร็วด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาก็บีบเราเหมือนกันครับ แต่จังหวะนี้จ่ายไม่ตรงกันเลยครับผมโอ้ น่าเสียดายมากๆครับจะได้ทำชิ่งอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีช่องมีทางเท่าไหร่ครับ ฉะนั้นนี่ครับผมสิ่งที่เราควรที่จะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมในแมตช์แบบนี้นะครับผม เราก็ ต้องหาจังหวะนะครับผมแล้วก็พยายามเลี้ยงบอลช่วยนะครับผมช่วยเพื่อที่จะให้มันเปิดช่องแบบนี้นะครับผม จังหวะนี้เปิดช่องไปแล้ว1ครั้งแต่จังหวะนี้ได้ยิงโอ้โห เซฟได้ยังไงครับจังหวะนี้ คือได้เอียงเข้าซ้ายแล้วเน้นๆเลยครับจังหวะนั้นแต่ยังไม่มาครับประตูที่1ครับ มาครับ ก็ยังทำอะไรกันได้ไม่เยอะเลยครับผมในครึ่งแรกครึ่งหลังเราต้องหาจังหวะแล้วก็ทำชิ่งเลี้ยงบอลกันให้ได้เยอะมากกว่านี้นะครับผมมา เมสซี่ไปที่มบัปเป้เลย แล้วไปที่นูโน่เมนเดสครับฟานเฟนให้ไป เดบรอย 1-2 นะครับไปตัวไกลเลยแล้วก็พลิกออกมาแบบนี้ครับเลี้ยงออกมาด้านข้างครับแล้วให้เมสซี่เติมแบบนี้แล้วก็ซัดเข้าไปโอ้โหก็ยังไม่เข้าเลยครับจังหวะนี้ การครองบอลเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์มากนะผมนอกจากว่าเราจะเข้าไปทำประตูเข้าไปยิงเนาะนะครับผมฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเน้นมากก็ได้ครับสำหรับเรื่องของการครองบอลนะครับพยายามเน้นเรื่องของการหาจังหวะยิงมากกว่าครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยแข่งกันที่การยิงประตูนะครับผมต่อให้คุณจะครองบอล 100% แต่ถ้าไม่ยิงก็ไม่มีประโยชน์นะครับผม ตอนนี้ก็ เขาก็ยังครองบอลครองเกมอยู่นะครับผมแต่จังหวะนี้เรามาตัดได้เลยครับตัดได้ให้มาที่มาเกเลเล่ครับ จังหวะของเราครับทำชิ่งกัน อย่างวันนี้ยังติดอยู่เอ้าเขาจ่ายพลาดเหมือนกันแต่ยังไปเข้าทางเอ้าจ่ายพลาดเหมือนกันครับมาที่เอ็มบัปเป้ครับนี่ครับเลี้ยงไปด้านข้างครับแล้วก็ชิ่งต่อแบบนี้ครับเอาเร็วๆนะทุกคน ก็คืออาจจะไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับผมเลี้ยงแค่พอประมาณเพื่อที่จะให้มันมีช่องในการทำเกมนะครับผมในการทำชิ่งนี่ผมถ้าเราเจอคู่แข่งที่ครองบอลดีเราต้องอาศัยเรื่องของบอลเร็วเข้าไปนี่ผมก็จะทำให้คู่แข่งเนี่ยเสียทิศทางนี่ผมเสียในเรื่องของการควบคุมตัวนักเตะที่จะเข้าสกัดกับเรานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ หลุยส์ ดิอาซครับจังหวะนี้ให้มาเมสซี่อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่นะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยละกันถ้ามีเสียงรบกวนเข้าไปเนาะนะครับผม โอเคมาที่จังหวะนี้ครับ ออกมา แล้วเป็นจังหวะทุ่มของเราครับให้ออกมาซาเวโตการเลี้ยงบอลเนี่ยก็ไม่ต้องเลี้ยงเยอะก็ได้ครับถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่เกียง คนที่เก่งเลี้ยงนะครับผมไม่ใช่คนที่เกียง <laughs> คนที่เก่งเลี้ยงนะครับผมก็พยายามเลี้ยงให้พอประมาณหนึ่งนี่ผมแล้วก็เน้นเรื่องของจังหวะเอานะครับผมอ่านจังหวะนะครับผมแล้วก็ เน้นจังหวะทำชิ่งให้ไวมากขึ้นนั่นเองนะครับผมยิ่งเรารู้จักจังหวะเราก็จะ สามารถที่จะชนะคู่แข่งได้นะครับสำหรับคนที่แบบครองบอลดีๆครองบอลเก่งๆอะไรแบบนี้เนี่ยเห็นไหม นะครับอย่างแมตช์นี้ก็โอกาสเราไม่ค่อยได้เยอะนะครับผมแต่ว่าเรา มีเซนส์ก็คือเรื่องของเทคนิคการทำชิ่งนี่ผมการเลี้ยงบอลพลิกบอลแค่1จังหวะอะไรแบบนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของการเลี้ยงบอลแบบทั้งเกมอะไรแบบนี้ผมก็เน้นแค่แบบพอจังเพียงจังหวะเดียวแค่นั้นก็เปลี่ยนเกมได้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ TGIF กันด้วยนะครับขอบคุณครับ